ทำไมทหารกัมพูชาถึงต้องกลัวทหารไทยที่ทำการซ้อมรบกับหน่วยรบนี้ และหน่วยรบนี้คืออะไร มีดีอย่างไร ทำไมทหารกัมพูชาต้องกลัวเพราะไทยได้ฝึกกับหน่วยรบนี้มาฟังกันนะครับ โดยการฝึกครั้งนี้เรียกว่าการฝึกผสมระหว่างกองทัพไทยกับกองทัพอังกฤษนั่นเองนะครับในรหัส Panther Gold 2025 โดยเป็นการฝึกระหว่างหน่วยนาวิกโยธินไทย และฝึกร่วมกับหน่วยกุข่านะครับของอังกฤษ หรือ 1RGR นั่นเอง โดยกองทัพกรุข่าของอังกฤษนะครับขึ้นชื่อว่าเป็นหน่วยทหารที่แข็งแกร่งมากที่สุดในโลกนะครับจะเห็นได้เลยว่าหน่วยทหารของอังกฤษเนี่ยนะครับมีศิลปะการต่อสู้ระยะประชิดและอาวุธที่น่ากลัวมาก เช่นมีดแบบนี้นะครับซึ่งหากสู้ระยะประชิดเนี่ยข้าศึกเนี่ยจะยากต่อการจับตาเนื่องมาจากความยาวของมีดที่จะหลอกตาข้าศึก ยิ่งไปกว่านั้น หน่วยนาวิกโยธินไทยนะครับยังได้เรียนรู้ยุทธวิธีการรบแบบหน่วยปฏิบัติการพิเศษของอังกฤษอีกด้วย เรียกได้ว่าชาติในอาเซียนเนี่ยนะครับยากมากที่จะได้ฝึกกับสุดยอดหน่วยรบพิเศษหน่วยนี้ของอังกฤษหน่วยกรุขานั่นเอง จะเห็นได้เลยว่ามีการซ้อมการปฏิบัติการร่วมในหลายสภาพภูมิประเทศนะครับ เช่น สมรภูมิเมือง และมีการซ้อมฝึกการรบโดยใช้สนธิกำลังร่วมกันนะครับ จะเห็นได้เลยว่ากองทัพนาวิกโยธินของไทยเราเนี่ยสามารถฝึกร่วมกับสุดยอดหน่วยปฏิบัติการพิเศษของอังกฤษกุขาได้เป็นอย่างดีนั่นเอง ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับกัมพูชาเนี่ยฝึกล่าสุดก็โดยจีนนะครับหรืออย่างมากสุดเนี่ยก็ฝึกกับอินโดนีเซีย แต่กับกองทัพไทยเราเนี่ยนะครับทั้งบกเรืออากาศมีการฝึกกับหลายประเทศนะครับเรียกได้ว่าช้ำช่องในหลายยุทธวิธีแน่นอน โดยจากหลายข้อมูลก็บอกว่าหลายประเทศเนี่ยยกย่องให้หน่วยกรูข่าเนี่ยนะครับเป็นหน่วยรบที่โหดที่สุดในโลกนั่นเอง